ယူႇယူႇ ၶႂ်ႈၶျႅၵ်ႉ ၶႂ်ႈဢိရိယႃႇပုတ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ သွင်သၢမ်ၼႃးထီး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ယူႇတၢင်းၼိူဝ်လႄႈ တူၺ်းလူင်း တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၶဵင်ႇဝႆႉႁႃႉ၊ သိုဝ်ႈတႄႉသိုဝ်ႈၵူၺ်း မၼ်းၶဵင်ႇတိုင်ႇတိုင်ႇဝႆႉႁႃႉ၊ ၶဵင်ႇတိုင်ႇတိုင်ႇဝႆႉၼႆၵေႃႈ ၼႃႇတေၵႂႃႇတူၺ်းတီႈၸႂ်ႁဝ်း၊ မၼ်းမႄးတီႈတူဝ်ဝႆႉဢမ်ႇလႆႈ၊ မႄးတူဝ်တင်းမႄးၸႂ်ၼႆႉ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်။ ၽွင်းတိုၵ်ႉႁဵတ်းမုတိတႃႇၼၼ်ႉ ၵမ်းၵမ်းတေလႆႈမႃးတူၺ်းပၼ် ဢိရိယႃႇပုတ်ႈႁဝ်း။ ဢိရိယႃႇပုတ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢၢင်ႇၼမ်ႉႁဝ်းၼၼ်ႉ၊ ဢၢင်ႇၼမ်ႉႁဝ်း ၶွင်ၼမ်ႉႁဝ်း ပုင်းၼမ်ႉႁဝ်း ပေႃးႁဝ်းတမ်းဝႆႉ မၼ်းၵိူင်ႇဢိတ်းၼႆ ၼမ်ႉၵေႃႈတေႁႄႈ။ မုတိတႃႇၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈၼႃႇ ပိူင်လူင်ၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးမုတိတႃႇၼႆ ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈယူႇယၢပ်ႇ၊ ႁဝ်းၶတ်းၸႂ်ယူႇ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇယူႇငၢႆႈ၊ ၸႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇယူႇငၢႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် ႁဝ်းဢမ်ႇမေႃၸူမ်းၸွမ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ။ ႁဝ်းမီးဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေႇ ဢၼ်ၶတ်းၸႂ် မီးပဵၼ်သီႇသိပ်းပၢႆ ႁဵၼ်းၸွမ်းႁဝ်း၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇႁၢၼ်ႉၸႂ် ပႆႇၸူမ်းၸႂ် ပႆႇယူႇငၢႆႈယူႇလူမ်။ ၼႂ်းၸႂ်ၼႆႉ တိုၵ်ႉယူႇယၢပ်ႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် ၵွပ်ႈဢမ်ႇမီးမုတိတႃႇ။ တူၺ်းပိူၼ်ႈႁေ ၸႂ်ၵူဝ်ၶဝ်ႈမႃး ၸိူင်ႉၼႆ။ ၸဝ်ႈသုမၼသၢမ် သၢမ်မၼေႇ ဢႃႇယုၸဵတ်းၶူပ်ႇ ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄသူ ဝၼ်းၼၼ်ႉတၢင်းသူ တြႃးဢမ်ႇလႆႈၼင်ႈသေပွၵ်ႈ လိၵ်ႈဢမ်ႇလႆႈၸၢင်ႈသေပွၵ်ႈ။ ပေႃးထႃႈႁေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ လိၵ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉမူတ်း သၢၼ်လႆႈ ဝိၼ်လႆႈ ပဵၼ်ဢရႁၼ်ႇၵမ်းလဵဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ပဵၼ်သႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းမုတိတႃႇမႃး။ ႁူႉသင်သႅၼ်ပိူင်ၼႂ်းၽဝ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁႃငိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႃငၢႆႈ၊ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်း ၽွင်းငမ်းပိူၼ်ႈငၢႆႈ၊ မိူဝ်ႈပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဵၼ်းလႆႈငၢႆႈ။ ဢၢႆႈၸိူဝ်းမုတိတႃႇပိူၼ်ႈၼႆႉ ၸိူဝ်းၵႃႈၵိူဝ်းပိူၼ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ တူၺ်း ၽဝၸဝ်ႈသုလပၼ်ႇ ထိုင်ပၢၼ်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း တေပဵၼ်ဢရႁၼ်ႇၵၼ်။ သၢမ်လိူၼ်ၼႆႉ ၸၢၵ်ႈသီႇထႅဝ်ယင်းဢမ်ႇလႆႈ။
เจ้าลอนอากาศทิศาใน สีเกเหตายแล เขาซ้อมอันเปิ้น ลูมาดากันตุนั้น ก็เปิดสิเกเหตาเจ้าอากันตุเส โกเจ้าอากันตุอยู่หึง โกมันเจ้าเล็กกินดีสูงดี เฮ็ดจังไหนแลเอาทอกเจ้ากันเนื้อไผ่เนี่ย หาปากจัดเนี่ย มันได้กินอิ่มสิบอกว่า ปานเดินสุดปานที่เป็นอรหันต์นะ เขาขานใจ เพื่อความใครยื่นใครปันเหตุสั่งก็เหตุยากยากเย็นเย็น เมื่อจำที่เอาพระนิพพานนั้นเจ้าสารีบุตรามาหยิบสิปิดไว้ ใจมันเจ้าตักเกณฑ์จตุมถุ อิ่มตานันตาเลี้ยวไว้ นี่โกนะพอมีมุทิตา เขาเบิ่นนั่นแน่ เห็นลิกจอมกันนะอย่าไปสิเกเหตาเปิ้น มันเหตุให้เขาหยันถึง เหตุสังก็ในภาวะเขาเนี่ยมันหยาบหยาบเย็นเย็น พอมีมุทิตาในเหตุสังก็ง่าย เป็นพองวันเมืองลูก็ อึบยาก ให้โจมจอมถูกเก่าโจมจอมอ้อยโกโจมจอมจองเฮาโจมจอมจองปืน โจมจอมคือเฮาโจมจอมคือปืนเห็นจังไหน พระเหตุการณ์ดีก็โจมจอมติด พระคัดใจโจมจอมติด เป็นมุทิตา กำลังข่าวยามคือแถวมอกสี่ห้ามินิทนะ วนด้วย ในห้องเห็นสุดเจ้ามันสุดเจ้าเห็นจำกัน เสียเจ้าเสียเจ้า มันเจ้าคัดใจจึงหือในข่าวทางหาวันอันปวดมาเนี่ย ขึ้นใหญ่มาจึงหือเนี่ยขึ้นวนถอยเสียเลย มักมันมันเจ้า การมักมันกันเนี่ยเป็นมุทิตา เมื่อวนลองเปิ้นดีนั้นเดี๋ยววนลองดีละลายอย่าไปว่าจ้าแต่จ้าอยู่ก้อยกานะอย่าไปว่าก้อยกาวนลองลีเปิ้นนั่นนะวนเต็มเต็มครับว่าเต็มตีลองลีมันเต็มตี positive thinking มองหันอันดีมันขึ้นแทงหนึ่งนาที Just one minute left. Just one minute left. Now it's time to summarize. ขึ้นหุบขึ้นเหมือนในเหตุมุทิตาเจ้าเก่าตัวเจ้าเก่าอีสังเป็นลองสังวิชาสังปอยเอามุทิตาอ้อยโกป่าไหลย้อนไปสังสาธุสาธุสาธุมันได้ดีทั้งหลังบนทั้งเจียงบนแถวแถวหลัง
วันทั้งสุดท้ายข้าพเจ้าย้อนไว้สาถึงเจ้าผู้หลวงเลยเจ้าเช้าก็เลยทั้งนับยำถึงใจก็ใจก็หงเฮียนข้าพเจ้าก็ค่ะข้าพเจ้าเมื่อในที่มาลานในลองอันคาเฮียนมุติตา
หลักในจืนทางหลักในจืนทาง
ลอง อสื่อข้าพเจ้าห้องวาเจ้ามารานันตาลุมาดีห้องเฮียน จี พี วาย ไล่ค่ะเมื่อในที่มาลาดในลองอันข้าพเจ้าละเอียดมุติตากว่าเฮ็ดเจ้ามือนี่ก็เอ่อจ้อมหนังในห้องเรียนเอาค่ะเอาที่เอาอันหนึ่งภาษาเสอันใดคัดใจมานั่นเองมาลาดในก็คงแตกมันนะเอ่อเมื่อหนังเมื่อวานนั่นเนี่ยเขาก็เฮียนดิกมันก็เฮียนดิกมันใน เอ่อที่เป็นรองเจ้าครัวค่ะที่ที่สอนลอง leading skill ค่ะเนาะเฮาค่ะก็เลยคัดเจอที่ที่ค่ะที่เฮ็ดปันเฮากรุ๊ป และหนึ่งกรุ๊ปในสองก็เสียก็ปัน มังเจเหมือนหนึ่งก็หนึ่งบางนั่นน่ะเพราะว่าเฮาคัดเจอหลวงเฮา เพราะว่าเฮาดูป่องเลี้ยวในที่เลยขึ้นดาบในแต่ก็เฮาอันเฮาอยู่จ้อมกันนั่นครับเพราะลาดในเขาอย่างในเขาก็ได้ ที่ได้ถ่อมดีๆให้ปองเจอเฮาขึ้นถ่อมอันเขาดูนั่นให้ปองเจอ คำอันเฮาดูนั่นเฮาเฮาเตรียมได้กว่าลาดในเปิ้นทั้งหมดเราได้ขึ้นเอาอัน อันแต่ก็เฮาลาดในเฮานั่นเสขึ้นกว่าลาดในเปิ้นนั่นก็ ตาได้ถ่อมตาได้ให้ปองให้ตาได้ขึ้นดาบในเปิ้นได้ก็เลยคัดเจอ เลยคัดเจอเรียกกันเนาะ อันนี้ก็มือว่าตั้งวันในบอกว่าเขาขาอ่อนกันเฮ็ดลงน้ำตั้งเหนือก็ อ่า ออก ลงออกนอกพอความมันเนี่ยแต่ก็ขึ้นเขาของเฮ็ดให้แทง เฮือฐานฮือก็บอกว่าอ่ำข้างอ่ะเนาะอ่ำข้างอ่ะอ่อนกันคัดเจอสิก็ หันหันกูก็ได้ก็กูก็ก็บอกว่ามีตั้งจมเชื่อกูก็ก็ อ่อนกันคัดเจอสิก็เฮียนคัดเจอลาด จังได๋กันเนาะอยู่ที่ตูข้าสิคาราเปเจ้าก็จมจอม มุทิตาจอมตูข้าเรียกว่าที่อันไลมาเฮียนจอม แต่ก็เขาเลยตั้ง เลยตั้งหูตั้งนำกันเนาะเมื่อวานนี่ก็เลยถ่อมเอา เอ่อเอาปุ่มหูนึงเยาหูนึงโปโก้นึงเยาลาดเยากว่าว่าทางก้นึงขึ้นมาในเลยถ่อมเอา ตั้งไหนกันเนาะบอกว่าเลยตั้งหูตั้งนำอะผมจมจอมตูเขากันเนาะ เลยผมจอมจอมคู่เดียนคัดใจปานเฮาก็ อ่าปั่นข้าวยามเลยเต็มเต็มทนทนมาเนาะตีกลางในตัวถึง ตัวถึงโป้ชุ่มช้อนเนี่ยปั่นข้าวยามเต็มเต็มทนทนมาเนาะ อำกาภาษาอ่าลิกมานก็ในเมืองหนังภาษาอังกฤษภาษา ลิกลงในกลางคำก็เลยว่า ผมจมจอมกับครูเอาขาในเฮาขานอนลึกในก็เขาก็ก็ขัง ชวนปันเฮานอนลึกซ้อมเฮาในกันเนาะ ครูในเนี่ย เอ่อ เหมือนหนังเมในเขาว่านะยามยินมาว่าเหมือนหนังเมเขาว่า เหมือนหนังป้อเฮาขาในเฮาขาได้เฮาเป็นลูกล่างในเหมือนหนังป้อว่าเฮาอยู่จ้อมเฮือนในเฮาขา เป็นลูกล่างในก็ เพราะว่าเฮาขากินข้าวยาวกลางค่ำในก็ได้ว่นสังกะเลย นอนกัดกัดเย็นๆนะครับสังว่าเป็นแม่เฮาเต้ๆได้ใน เขาแลนั่นกันเนาะเลยล่างบาดล่างหวานยาวมานอนมานอนเอาในก็ ถังเตเลยนอนกัดกัดเย็นๆซึ่งเฮาค่ะ เปลี่ยนก็จะเลยว่นมือพุงในเตถือ เตเฮ็ดพักสังแต่เฮ็ดเลี้ยงลูกลูกล่างนี่ค่ะนะ เลยว่นก็ ยาก็ ลูกมามาเฮ็ดแล้วเนี่ย โปเฮ็ดลูกเจียมเจ้าก็เฮาค่ะในลูกหล လုၵ်ႈၸဵမ်ၸဝ်ႈၵေႃႈမႃးႁဵတ်း ၶဝ်ၵေႃႈလုၵ်ႉမႃးၵိၼ် ၵႂႃႇႁူင်းႁဵၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼၼ်ႉၶဝ်ၵေႃႈမႃးႁဵတ်းယဝ်ႉယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵိၼ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လၢင်ႉဝၢၼ်ႇ လၢင်ႉဝၢၼ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉၽၵ်းတႃႇၵၢင်ဝၼ်းၼႆ ဝူၼ်ႉဝႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ လႆႈဝူၼ်ႉလႆႈသုၵ်ႉၸႂ်ႁႂ်ႈၼႆသေၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈပဵၼ်မႄႈၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈသွၼ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမႃးဢဝ်ၵုင်ႇတႅၵ်ႈဝႃႈမိူၼ်မႄႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေမိူၼ်ၼႆၶႃႈ။ တႃႇတေတႃႇတေသွၼ်ပၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၶဝ်တေလႆႈဝူၼ်ႉဝႆႉတၢင်းဢႃႈ တေလႆႈသွၼ်ပၼ်သင် မိူဝ်ႈၼႆႉတေသွၼ်ပၼ်သင်ၼႆ ဝူၼ်ႉဝႆႉႁႂ်ႈၼင်ႇၼၼ်ၼေႃႈ။ လႆႈၶၢမ်ႇတုၵ်ႉၶၢမ်ႇယၢၵ်ႈ ႁႂ်ႈၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၶဝ်ႈယၢမ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼႆႉ ပၼ်ႁဝ်းတင်းပိုၵ်းႁႂ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၸွင်ႇၼႆၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းမုတိတႃႇၸွမ်းတီႈပွင်ႇၸႂ်ပၼ်ၼႂ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်းသေၵေႃႈ ပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းလႆႈၼႆၶႃႈ။ လႄႈႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် အာ တႆးၵေႃႉႁူမ်ႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် ၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ တီႈၶတ်းၸႂ်သေၵေႃႈ ႁဵၼ်းဢဝ်တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ ၸွမ်းၼင်ႇပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ၶူးႁဝ်းၶႃႈလႆႈတုၵ်ႉၶတၢၼ်ႇႁိုဝ် တႃႇတေသွၼ်ပၼ်ႁဝ်းၼႆႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈၶၢမ်ႇတုၵ်ႉၶသေၵေႃႈ ဢဝ်တဵမ်တဵမ်တီႈတီႈၼႆၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃးလႄႈ အာ ၸွမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ မီးၼင်ႇၼႆၶႃႈ ၶွပ်ႈၸႂ်။
ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၶႃႈတပႄးယူႇတီႈၼႆႈသေ ၵလႃးၼၵၵလႃးဝႃႈၼမ်ႉယႂ်ႇဝႆႈသႃထိုင် ၸဝ်ႈၶူးလူင်ႁဝ်းၶႃႈလႄႈ တူၼ်ၶူးသြႃႇၸဝ်ႈသုၶမၶႃႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ယင်းတုင်းတၢင်ႇမၢႆသူင်ထိုင် ၸဝ်ႈပီႈၸဝ်ႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ဢူၺ်းၵေႃႉႁူမ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်းၶႃႈ တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈတပႄးၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇသုမ်းၼႃႉ လုင်းမၼ်းၼီႈ တိုၵ်းသွၼ်ထမ်းၵၢင်ဝဵင်း ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇၶႃႈတပႄးလႆႈႁဵၼ်းမုတိတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ တေမီးယူႇသၢမ်ၶၵ်ႉတွၼ်ႈၶႃႈ။ ၶၵ်ႉမၢႆၼိုင်ႈ ၶႃႈတပႄးမုတိတႃႇၸွမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶႃႈ။ ထိုင်မႃးၶၵ်ႉမၢႆ ၶၵ်ႉမၢႆသွင် ၶႃႈတပႄးမုတိတႃႇၸွမ်းၶူးသွၼ် ၶႃႈတပႄးၶဝ်ၶႃႈ။ ၶၵ်ႉမၢႆသၢမ် ၶႃႈတပႄးမုတိတႃႇၸွမ်းဢူၺ်းၵေႃႉႁူမ်ႈႁဵၼ်း ၶႃႈတပႄးၶဝ်။ ဢႃႇ ၶႃႈတပႄးမုတိတႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸိူင်ႉၼင်ႇႁိုဝ်ၼႆလႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် တီႈၸိူဝ်းမိူဝ်ႈၶႃႈတပႄးမႃးထိုင်တီႈၼႆႈလႄႈ လႆႈမႃးသွၼ်ႁဵၼ်းၶၢဝ်းတၢင်းႁႃႈဝၼ်း ထိုင်တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၶႃႈတပႄးလႆႈမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼမ်ႉၵတ်ႉတိူဝ်းမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢႃႇ ယဝ်ႉမီးတၢင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ယဝ်ႉၽွင်ႈၼႆ ပေႃးၼႆၸိုင် ဢႃႇ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ် တီႈမိူဝ်ႈၶႃႈတပႄးယူႇတီႈၵျွင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢႃႇ မိူဝ်ႈမႃးထိုင်တီႈၼႆႈၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ် ၶႃႈတပႄးဢွၵ်ႇၸႂ်ၶၢၼ်ႉဢိူဝ်ႈၼေႃႈ။ ဢႃႇ မိူဝ်ႈဢွၵ်ႇၸႂ်ၶၢၼ်ႉဢိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶႃႈတပႄးသမ်ႉလႆႈ ဢႃႇ လွၼ်ႉမွၼ်းၵႂၢမ်းတီႈၼႂ်းဢၽိထမ်ႇမႃႇမႃးၽွင်ႈလႄႈ လႆႈဢဝ်လွၼ်ႉၵႂၢမ်း လွၼ်ႉမွၼ်းၵႂၢမ်းတီႈၼႂ်းဢၽိထမ်ႇမႃႇၼၼ်ႉသေ မႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈတပႄး မိူဝ်ႈၽွင်းၶႃႈတပႄးၶၢၼ်ႉဢိူဝ်ႈယူႇ။ လွၼ်ႉမွၼ်းၵႂၢမ်းၼႂ်းဢၽိထမ်ႇမႃႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် သမ်ႉပဵၼ်သင်လႃႇၼႆ ပေႃးၼႆၸိုင် ဢႃႇ မၼ်းတေဝႃႈ ဝႃႇယႃႇမေႇထေႇဝ ပုရိသေႃး ၼႃႇၼိပဵၼ်ႇတေႇယ ပၼ်ႇတိတေႃး ၵူၼ်းၸႂ်ႉၵတ်ႉငၢၼ် တိုၼ်းၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ် ၽူႈမီးတၢင်းႁူႉ ဢမ်ႇၸူးတၢင်းၶၢၼ်ႉ ၼႆလႄႈ ပေႃးမႂ်းၶႂ်ႈပဵၼ် ၽူႈမီးတၢင်းႁူႉဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈ မႂ်းတေဢမ်ႇလႆႈၶၢၼ်ႉၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆ ၶႃႈတပႄးလႆႈသႂ်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆသေ သိုပ်ႇၶတ်းၸႂ်မႃး တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢႃႇ ထိုင်မႃးၶမ်ႈမႂ်ႇသုင် ၶႃႈတပႄးသမ်ႉလႆႈႁူမ်ၸူမ်းမုတိတႃႇၸွမ်းၸဝ်ႈၶူး ဢႃႇ ၶူးသွၼ်မေႃသွၼ် ၶႃႈတပႄးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶႃႈတေဢဝ် ၶႃႈတေဢဝ် ဢႃႇ လင်ႇၵႃႇ ၶႃႈတေဢဝ် မိူဝ်ႈ ၶႃႈတပႄးသမ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈယၢမ်ႈသွၼ်မႃးသေပွၵ်ႈ ၽၢႆႇလင်ႇၵႃႇၼႆႉ ထိုင်မႃးလႆႈ ထိုင်မႃးတီႈၸၼ်ႉၸွမ်ၼႆႉ ၶၢဝ်းတၢင်းႁႃႈဝၼ်းၵူၺ်းၵေႃႈ ၶႃႈတပႄးလႆႈ ဢႃႇ လႆႈပိူင်လၢတ်ႈ ပိူင်တႅမ်ႈ ပိူင် ပိူင်လင်ႇၵႃႇမႃးတင်းၼမ်တင်းၼမ် တင်းၼမ်တင်းလၢႆယူႇယဝ်ႉ။ ၶႃႈတပႄး ဢႃႇ ႁူမ်ၸူမ်းလႆႈၸဝ်ႈၶူးသွၼ် ၶူးသွၼ်ႁဝ်းၶဝ် ပူင်တၢင်းပၼ် ႁၢင်ႈႁႅၼ်းမႃးပၼ်တႃႇ ဢႃႇ ၶႃႈတပႄးၶဝ် ႁႂ်ႈမၼ်းပူၼ်ႉတိူဝ်းတွၼ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈတပႄးႁူမ်ၸူမ်းတႄႉတႄႉယူႇၶႃႈ။ ဢႃႇ ၶမ်ႈမၢႆသၢမ် ၶႃႈတပႄး ဢႃႇ ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်း တႆးၵေႃႉႁူမ်ႈႁဵၼ်းႁဝ်း ဢႃႇ ႁူမ် ႁူမ်ႈႁဵၼ်းၶႃႈတပႄးၶဝ် ဢႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈ ဢႃႇ ၶႃႈတပႄးတဵဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉၸဝ်ႈဝိသႃႇလ ဢၼ်ဝိသႃႇလ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၶွင်ၶႃႈတပႄးၶဝ်ၶႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ တေမိူဝ်ႈ ဢႃႇ မိူဝ်ႈၶႃႈတပႄးၶဝ်တေၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းႁွင်ႈႁဵၼ်းမႃးၼႆႉ တေၸဵမ်မိူဝ်ႈဝၼ်းမႂ်ႇၼိုင်ႈ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်လႆႈႁၼ်ၼမ်ႉၵတ်ႉမၼ်းတိူဝ်းတွၼ်းမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ။
วิสาระหะอาสาระหะวิ
ဝိသႃႇလၼႆႉၶႃႈ
สา
ၸဝ်ႈပႃႇလိလိၼႆႉၶႃႈ ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈၼွင်ႉၼၼ်ႉၶႃႈ။
อ๋ออ๋ออ๋อมันจะสามสัน
ဢေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၶတ်းလႄႈဝႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၶတ်းၸႂ်တႄႉ ၶတ်းၸႂ်မႃးဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းတေပဵၼ် တီႈယုပ်ႈယွမ်းမၼ်းၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် မိူဝ်ႈၽၢႆႇၽႃႇသႃႇလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႃႇ ဢႃႇ တီႈၸႂ်မိူဝ်ႈဝၼ်းမႂ်ႇၼိုင်ႈ ထိုင်မႃးဝၼ်းၼႆႉ လႆႈႁၼ်ၼမ်ႉၵတ်ႉမၼ်းတိူဝ်းတွၼ်းမႃးၶႃႈ။ ၽၢႆႇလၢတ်ႈၼႆႉ မၼ်းႁတ်းလၢတ်ႈၽၢႆႇၼႃႈပိူၼ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈဝၼ်းမႂ်ႇၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈသင်ၶႃႈ။ ယွၼ်ႉသင်မၼ်းဝႃႈ မၼ်းပေႃး မၼ်း မၼ်းပႆႇမိတ်ႈၽႂ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ တီႈၸဝ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ဢႃႇ ဝၼ်းၼိုင်ႈလႄႈ မႃးထိုင်ဝၼ်းမႂ်ႇ ဝၼ်း ဝၼ်းမႂ်ႇႁႃၼၼ်ႉ မၼ်းလႆႈႁၼ်ၼမ်ႉၵတ်ႉမၼ်းတိူဝ်းတွၼ်းမႃးတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈတပႄး မီးၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမုတိတႃႇ။
อืม ใช้มือปิดไว้ถึงเนี่ย ทำพัง
ၶႃႈတပႄးႁဝ်းယူႇတီႈၼႆႈသေ ၼပ်ႉယမ်ထိုင် ၸဝ်ႈၶူးၸဝ်ႈသြႃႇၶဝ်လႄႈ တုၵ်ႉတၵ်ႉမႃးသင်ထိုင် ၸဝ်ႈပီႈၸဝ်ႈၼွင်ႉၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ၶႃႈတပႄးၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈသၢင်ႇဢိၼ်ႇတၵ လုၵ်ႉမႃးတီႈၵသွၼ်ထမ်းၵၢင်ဝဵင်း ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်းတီႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈတပႄးလႆႈႁဵတ်းမုတိတႃႇတႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ တေမီးသွင်ၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၶၵ်ႉတွၼ်ႈမၢႆၼိုင်ႈပဵၼ် มุทิตาตัวเก่าเสข้าดอกไม้สอนซ้ำเป็นมุทิตาจอมอ้อยก็นห้องเฮ็ดในเขาขมายนิ่งอันคาเป้ไรมุทิตาจอมตัวเก่าได้เป็นมุทิตาจอมเหมือนนห้องเฮ็ดลิกมาในเขาที่พันในข้าวดังคาเป้เขาสอนมาหาว่าในกำนำที่ไรเฮ็ด presentation ให้กับหมอกลัดตั้งนาให้นะครับแต่เตกับหมอกลัดในอันคาเป้เขาไรเฮ็ดกับมาบอกเดไรเฮ็ดจอมอันเป็นเฮ็ดจอมกันเป็นกู้เป็นกู้มาบอกเดไรลัดก็เหลวให้ในเขาเพราะฉะนั้นแหละคาเป้ไรยันว่าไผภาษาก็มันในอ่าคาเป้อ่ำบ่มีน้ำกัดอะไรคาเป้ไรผู้หญิงเอ้ยก็แลกำนำแต่ละผู้หญิงผู้สอนเขาหมอรัดในเฮจองไกฮัดในเขาเพราะฉะนั้นเอ่อถึงมาเตมือเมื่ออันตั้งแต่พอเตเมื่อวันที่หนึ่งต่อถึงวันที่สี่ในคาเป้เตรียมบ่ฮัดลัดกะหือในเขาถึงว่าอ่าวันที่ห้าได้ก็ยันเบอร์คาเป้ไรคัดเจอสะแห้งไรเอ่อจังไกฮัดลัดมาหรือสีเก่าให้ในเขาเพราะฉะนั้นแล้วในก็เป็นอันคาเป้หุ่มจุ่มจ้อมตัวเก่าในเขาถึงว่าอันคาเป้หุ่มจุ่มจ้อมเอ้ยก็ได้ก็นั่นก็จะเป็นเนื้อของเห็นดิกมาในเขาเอ่อมันเจ้าได้ก็เอชื่อว่าก็สันล่าในเขา
อะไร ยกมือเลย
สุดของปีเมืองใน
อ๋อเอ่อมันเจ้าในคาเป้เอ่อเตทบเอ่อเตฮู้จักคือมันเมื่อคาเป้เขาเลยขึ้นสมัครสมัครปีกายที่ฟังโมโกนังกินปูในเขาคาเป้เอ่อเลยด้วยด้วยหันมาในมันมีตั้งคัดเจอไผเอ่อลัดกำอังกฤษอันนั้นก็ไผลัดกำมาในเอ่อเมื่อนั้นมันมีน้ำกัดในเสดามันคัดเจอพึกมาพึกมาที่เด็กถึงวันเมื่อในก็มันตึกคัดเจอพึกอยู่ในเขาแล้วก็เลยหันมันตื้อตอนมาแล้วก็พอเป็นภาษาไผลิกมันไหนมันคัดเจอพึกเตพึกว่าในเขาแล้วก็นั่นก็คาเป้หุ่มจมจมหนังในเขาหนังในครับ
เขาก็พร้อมศึกษาเขาก็ขึ้นเป็นมุทิตาขึ้น เหมือนเขาหลับในศึกษามือวันปืนมันนั้นตั้งหันถึงศึกษาใน attitude อันนั้นอย่าไปลืมถึงจะมาที่ไหนไหนอย่าไปหันถึงว่าเขามาเห็นควรควรในเขาเห็นเป็นหรือเห็นอย่าไปหันถึงจังไหนเขามาเห็นแต่ได้ขึ้นจอยเปิดขึ้นเขามาเห็นเขามาฝึกเป็นครูเนี่ย You have to have this attitude. I'm training to help other people.
I'm training to be a teacher. อันเด่นจังไหนพอเป็นลูกเฮ็ดนะพอมีหกข้อสิบอันเนี่ยพอหูห้าอันก็ออกเนี่ยพอหกอันเจ็ดอันเนี่ยได้จังเลย A หูแปดอันนั้นได้ A star จังนะพอเป็นครูได้เหมือนจังสุดเท่ามุทิตาครูสุนั้นพอมีสิบอันเนี่ยได้เลยหกสิบอันเจอไว้ใจจังนะเขาเปิดสังในเจออันอันเย้าเอ็มวันปีไหนท่านกลางปีนี้ปีไหนปีที่มาในซุมมีมีโอกาสได้กว่าเขาเห็นเขาใหม่นะ เห็นเขาใหม่ในอ่าเยป้าในในหลักสูตรมาเขาในเขาเตเหตุเป็นสุดเท่าไรถ้าสองปีก็เปิดสังในรุ่นน้องมันขึ้นมาดีได้ไปโอกาสเขา ขึ้นมานำเลยกว่าปีอ่าปีกายเขามีสามสิบหกที่ปีไหนมีหกสิบเจ็ดที่หกสิบเจ็ดที่ปีที่มาที่นำเลยไหนเนี่ยห้องเรียนเขาใหม่ทำเนี่ยจะมีหมอกแปดสิบที่เก้าสิบที่จะในของหมู่พอเป็นเช่นนั้นนะ ซุ่มสู่วิธีมาอันตอบสังกังปีสองเดียวเนี่ยเขาเฮ็ดคู่จังนั้นเพราะนั้นในเฮ็ดคันใจเฮ็ดกันดีๆคู่เขาสอนจึงหือเราถามด้วยนะอันนั้นในหางแห้งจึงหือเอาดีเลยมาเฮ็ดจังไหนบางทีในอันสุดจะดึงโลมีอิดเลยอันใดในซุ่มไปฮู้จักจื้อคู่สู่อันฮู้จักจื้อกันเนี่ยมันบอกว่าการมักมันกันการมักมันกันถามด้วยจื้อเขาจื้อจะคู่เขาว่าจึงหืออ่ายามเห็นที่เรามาออกอีสักมาสาธิที่เราเนี่ยพอ พอสู่สนใจจังไหนเนี่ยเขาเจ้าก็เป็นแห้งใจเมี่ยวเนี่ยพอสุกูพ่อแม่เจ้าว่าเมื่อพอเขาเล็กเมื่อสิบขวบอยู่ที่เราเฮ็ดอีสังเมื่อเช้านี่เฮ็ดอีสังเมื่อเช้าหายอีสังพอเขาสนใจและถามลองเขาจังไหนเขาก็จุ่มเขาเรียกว่าโอ้ลูกเขาเนี่ย เขาสนใจลองเขาเนี่ยมันเป็นมุทิตาการมักมันกันมุทิตายามมีตายามเผยจึงหือมาทำยามเกไขจึงหือมาเนี่ยเพราะว่าเขาสนใจลองพ่อแม่เขาจึงไหนอันนั้นเป็นมุทิตามุทิตาถามเด้อพอ พอสุจะอุปพ่อแม่สุจะพ่อแม่สุจะถามตั้งปีได้เห็นมาอีสังสองมันหยาบมันหยาบจึงหือมีอีสังพอพ่อแม่สุจะถามจึงไหนเนี่ยไปเฮ็ดมันอีสังเราถามกันนั่นก็เอาบ่มีอย่างใจนั่นก็เช่นกันนั่นก็นะมุทิตาเนี่ยมันเทลมีทั้งกว่าทั้งมาโหทองคางหางทองวานเนี่ยพอโหทองคางกับทั้งพูดหางทองเทลไหวมาทั้งไหน อืมไปกันไหนวันไหนส่งสู้ไม่เห็นกันไหนครั้งไหนมีนะครั้งไหนนั่นมีนะ
มีค่ะ ไม่
เมื่อไหนมีเห็นนะกลางวันนะ
กลางวันก็มีค่ะ มื้อในติเป็น holiday อ๋อ
วันไหนฮอลิเดียมุพุกนะ
มื้อพุกในจะมีไฟไฟผัดเขาติมาลัดติมาปืนเพตั้งปูที่นั่น
อ๋อข้าใจรู้ลิกนั่นนะข้าใจรู้ลิกบอกใครขาดด้วยหงด้วยลิกให้เขาก็ห่างแหนกันด้วยหงด้วยลิกว่าทางวันในสมมีข่าวยามก็วันนี้มีข่าวยามนะโอเคกัน